Hi bro สวัสดีครับ วันนี้มีเกมใหม่มารีวิวครับเพื่อนๆ ชื่อเกมว่า Haven's Compass เป็นเกมแนว FPS สุดเร้าใจ และเกมนี้ยังรองรับถึงการใช้ระบบ blockchain และก็ใช้เทคโนโลยี NFT cryptocurrency ในการทำธุรกรรมต่างๆ กิจกรรมต่างๆนะครับ หรือว่าการชำระซื้อของในเกมครับเพื่อนๆ โดยเกมนี้นะครับได้วางอยู่บนแพลตฟอร์ม Epic Game เรียบร้อยแล้วครับ หลายๆ คนน่าจะรู้จักกับแพลตฟอร์มนี้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ดังมาก มีหลาย ๆ เกมดังนะครับอยู่ในแพลตฟอร์มนี้มากมายครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทางเกมเปิดให้โหลดมาทดลองเล่นฟรีได้แล้วนะครับ ทุกคนสามารถโหลดได้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้ณตอนนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับเพื่อนๆ ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นตัวเต็มเนาะ โดยสเปคขั้นต่ำในการเล่นของเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ไอ ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ การ์ดจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เป็นขั้นต่ำครับ การ์ดจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ถ้าเทียบซีรีส์ความแรงประมาณไหนเล่นได้ ก็ถ้าเพื่อนๆใช้การ์ดจอที่เป็นตัวกลางๆนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นซีรีส์ใหม่ๆนะครับ อย่าง สองศูนย์หกศูนย์ หรือ สามศูนย์หกศูนย์ ก็สามารถเล่นได้ครับ ก็เรียกได้ว่าตัวเกมใช้สเปคในการเล่นอยู่ในระดับกลางๆประมาณนึงครับเพื่อนๆ เมื่อเข้าเกมมาครั้งแรกนะครับ เขาจะให้เราล็อกอินกระเป๋า Wallet เลย หรือจะยังไม่ล็อกอินก็ได้ครับเพื่อนๆ สามารถเข้าไปเล่นแบบไม่ผูก Account Wallet ก่อนก็ได้ครับ แต่ผมได้ทำการผูกกระเป๋า MetaMask ไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับการผูกกระเป๋านะครับ เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมครับ ทางเกมเนี่ยจะมีให้เรากดสมัครครับ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อ ไอ ดี User Account แล้วก็ใส่ Password แล้วก็ตั้ง Password อะไรให้เสร็จเนาะ จากนั้นก็จะมีการสแกน คิว อาร์ Code ครับ เป็นของ Wallet Connect ครับ หรือถ้าใครใช้ MetaMask อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถเข้า MetaMask ครับ แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code MetaMask ครับ มันก็จะเชื่อมกับ Wallet Connect ของเราให้เองเรียบร้อยครับ ง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง สองถึงสาม นาทีก็เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆสำหรับโหมดการเล่นในเกมตอนนี้จะมี สอง โหมดด้วยกันครับ อย่างแรกก็คือ Multiplayer เล่นกับคนอื่น และก็ Single Player ครับ คือเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับบอทครับ แล้วก็มี option ครับที่เราสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้นะครับ อย่างแรกที่อยากให้ทุกคนปรับนะครับคือ set เอฟ โอ วี นะครับ อันนี้คือระยะใกล้ไกลของตัวละครเรานะครับ ซึ่งผมปรับไว้ไกลสุดนะครับ มันมองง่ายเนาะ โอเค ผมไปเล่นกับคนอื่นละกันนะ เป็น multiplayer ครับ แล้วก็จะมีหัวข้อให้เลือกอีก สอง แบบครับ จอยเนี่ยก็คือการที่เราไปหาห้องเล่นกับคนอื่นนะครับ อ่า ไปร่วมเล่นกับคนอื่นได้เลย อย่างที่สองนะครับก็คือการสร้างห้องครับ เราเนี่ยจะเป็นหัวห้องเองนะ ไปเราไป join match ดีกว่าครับลุย อ่ะทีนี้ก่อนเริ่มเล่นนะครับ ก็จะเห็นข้างบนเนาะอ่ามาที่ช่อง Armory ครับผม ในหน้าต่างนี้นะครับ คือการที่เราเซตอาวุธอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก่อนที่จะไปเข้าสนามรบนะครับ ช่องแรกครับก็จะมีปืนให้เลือกนะครับอ่าประมาณนี้ก็จะมีปืนหลายตัวเลย ก็ตอนนี้เวอร์ชันอัปเดตเนาะปืนอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถตกแต่งปืนได้ครับ ไม่ว่าจะใส่เลเซอร์ใส่ magazine หรือว่าด้ามจับอะไรเงี้ยครับอ่าเนี่ยปุ๊บ แล้วก็เมื่อปรับแต่งปืนนะครับอ่าสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยค่า status เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ สมมุติว่าผมใส่ไอ้ horizontal เนี่ยนะปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะหรือว่าไม่ใส่นะ ต่อมาเรามาดูอาวุธรองครับหรือว่าปืนพกนะเราก็สามารถพกปืนพกได้ด้วย อันนี้ที่ผมเซตไว้เป็นปืนนี้นะครับอันล่างสุดเนาะแล้วก็ใส่เลเซอร์ซะหน่อยปั๊บนี่ แล้วก็เหมือนจะมีในช่องของ skin ด้วยนะครับ skin ปืนเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับต่อไปครับเป็นมีดครับช่องมีดนี่ก็ยังมีให้เลือกอย่างเดียวครับยังไม่มีอะไรเยอะแล้วก็ช่องสุดท้ายจะเป็นระเบิดครับอ่าตอนนี้ก็มีให้เลือกแค่สองแบบเนาะคือ frag กับแฟลชนะครับ frag ก็คือระเบิดมือนะครับผมแล้วก็แฟลชเนี่ยจะเป็นระเบิดแสงครับไปต่อที่ช่องต่อไปครับ character ครับอ่าอันนี้เป็นตัวละครนะครับตอนนี้ตัวละครก็จะมีสามฝั่งด้วยกันครับตัวแรกเนี่ยเป็น Vagabond นะครับอาจจะออกประมาณนี้เลยการแต่งกายคล้ายๆแบบดูเป็นนักรบแบบเทคโนโลยีไซไฟล้ำๆหน่อยเนาะอ่าประมาณนี้ แล้วก็ตัวละครต่อมาครับอ่านไม่ออกนะครับโจโออะไรสักอย่างเนาะอ่าน่าจะคล้ายๆแบบกลุ่มก่อการร้ายหรือว่าโจรแบบเถื่อนๆเท่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ฝั่งสุดท้ายครับยัสไมดูการแต่งกายก็คล้ายๆหน่วยรบปฏิบัติการหรือว่าตำรวจอะไรทั่วไปเนาะประมาณนี้ครับประมาณนี้ แล้วก็ด้านขวาจอนะครับจะมี ability ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าอนาคตนะครับแต่ละตัวหรือว่าแต่ละฝั่งเนี่ยน่าจะมี ability พิเศษเนาะความสามารถเสริมว่าทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้ทุกฝั่งนะครับจะมีแค่ super jump นะครับกระโดดสูงแล้วก็วิ่งไวเนาะ super speed มีแค่ ability สองอย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ skin ตรงนี้ด้วยนะครับอ่าก็แสดงว่ามี skin ให้ใส่ในอนาคตนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เขาเขียนไว้ข้างล่างนะครับเกมตอนนี้คือ Alpha State นะครับทดลองสนามเล่นเพื่อหาบั๊กของเกมและจุดบกพร่องครับแล้วก็ต้องรอการอัปเดตในเร็วๆนี้ ตัวเกมตอนนี้ยังไม่ใช่ Final Project ครับเพื่อนๆอ่าเราไปลุยเลยดีกว่า มา กลับมาที่จอย match กด Start เกม map แผนที่สนามเกมนะครับ ตอนนี้จะมีประมาณ สี่ถึงห้า map ด้วยกันนะครับเพื่อนๆ จากที่ลองเล่นมานะ ก็จะมี map เล็ก แล้วก็กลางแล้วก็กว้างครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆโอเคตอนนี้ผมเข้ามาในด่านเรียบร้อยครับ ด่านนี้เหมือนเป็นด่านแลบอะไรสักอย่างนะครับผม ไป ค่อยๆไปครับ ไปครับ let's go ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆเดินย่องๆครับเราตามใจตามใจ อยู่นี่เปล่าปั๊บปั๊บเอ้ย เมื่อกี้หลอนครับ ผมหลอน เมื่อกี้หลอน เมื่อกี้หลอน อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ย นั่นไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Fire โอ้ยเรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่งครับ เอาเอาไม่เล่นเหรอ Fire the hole เรียบร้อย headshot ไปเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว <laughs> ปืนลั่นนะปืนลั่นเอ้ย ใครมาวะเออ nft อิมปาระเบิดตัดหน้าตามด้วยกระสุนนะไม่ไม่เหลือ ตอนนี้คนเข้ามาแล้วนะครับ เป็นสามคนมีคนชื่อ nft มาหนึ่งโอ้ย โดนตุ๋ยหลัง เรียบร้อยเลย เฮ้ยอาจารย์เอ๋ <laughs> ตกใจ อันนี้มันเป็นหุ่นจำลองอะตกใจ นึกว่าคนไงนึกว่าคน ฟึบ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 มีใครอยู่เปล่ารอซุ่มแป๊บหนึ่งอะ ไปไปเถอะ let's go let's go let's go พวกเราตามใจตามใจโอ้ ไอเจนนิเฟอร์อีกแล้วอะไรวะเนี่ยเจนนิเฟอร์วีโอ เอ้ยอ่ะแฟบแฟบ ยิงเอ้ยเอาไม่โดนว่ะ เออเออฟุบฟุบเฮ้ยมันเห็น <laughs> ไม่โดนมันเห็นบอกว่ามันเห็นว่าเอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ชักกระสุนอยู่เปลี่ยนกระสุนโอ้ เอ็น เอฟ ที อันนี้ผมเลือกปืนนี้มามันแบบยิงเร็วนะมันยิงเร็วแต่ว่ามันค่อนข้างจะสั่นหน่อยครับค่อนข้างจะดีดอ่ะก็กดชิปนะครับในการวิ่งกดชิปแล้วก็เราสามารถตั้งการยิงกระสุนได้นะให้กด X ครับกด X เนี่ยเราจะเซตการยิงเป็นทีละนัดสามนัดแล้วก็ยิงไม่จำกัดครับอ่ายิงรัวๆเนาะเฮ้ยผมเห็นระเบิดตรงนี้มันต้องอยู่แถวนี้นะอาจารย์เอ๋จุ๊บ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  ไปไปฮะจุ๊บจับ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  จุ๊บจับไม่ได้ไม่เจอใครเลยตอนนี้ เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วเป้าหมายของเราครับอยู่ทิศเหนือประมาณสิบสามนาฬิกา ก็ยิงเข้าไปครับสุยตูดเจนนิเฟอร์ไปหนึ่งตัว ตอนนี้สกอร์ก็ เอ็น เอฟ ที เป็นคนนำอยู่นะครับ เอ็น เอฟ ที อิมครับผม เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโหเสียงอย่างนี้นี่ลูกซองแน่นอน เฮ้ยเกิดต่อหน้าอย่างนี้โอ้ก็เจงบงสลัมปงแต่งไปดี โอ้เออเออเรียบร้อย ไปฮะลุยเออโอ้โหตกใจ <laughs> มันเกิดตรงข้างหน้าอีกแล้วโอ้จบเกมไปเรียบร้อยครับผมคิวหรือว่าฆ่าไปห้าตัวตายไปหกตัวครับเพื่อนๆโอ้ย เอ็น เอฟ ที แม่งเก่งนะอันนี้ผมก็มือใหม่นะมั่วๆไปครับเดี๋ยวเรามาลองอีกสักด่านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นด่านแบบด่านแคบๆนะไม่กว้างมาก ด่านนี้ผมเล่นไปรอบนึงแล้วครับไม่ไหวจริงแบบเกิดมายิงเลยอะไรเงี้ย ปั๊บโอ้ผมเอาปืนอะไรมาครับเนี่ยเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนปืน โอ้โห เอ้ย มาจากไหนวะเจนนิเฟอร์โอ้ย แม่งเกิดต่อหน้าเลย โอ้ยังฆ่าใครไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมัน เนี่ยผมเลือกปืนผิดมาปืนนี้มันบังคับยากมันเป็นปืนกระสุนเยอะ มันเหมือนเป็นแนวสงครามไซไฟครับเพื่อนๆ ระเบิดเออเอาไปกิน อยู่ไหนวะไอคนนั้นเล่นเล่นโคตรเก่งอะเจนนิเฟอร์เดี๋ยวฟับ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  ผมเอาปืนหนักมาดิ <laughs> ไม่คล่องเลยอะ เอาเอาไปไม่ได้ ทางตัน โอ้โห โอ้โหผมฆ่าใครไม่ได้เลยมาสี่คนละตอนนี้มาสี่คนแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย โหแสงแสบตาจัด โอ้โอ้ โอ้ภาพโคตรสวยอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนออกรบจริงๆอ่ะ ภาพเหมือนสงครามเลยครับ แต่ว่าเป็นสงครามไซไฟนะ สำหรับ partner ของเกมนี้นะครับ ก็มีเยอะเหมือนกันครับ ก็จะมี Epic Game Crypto Oasis Amverse และก็อื่นๆอีกมากมายครับ ส่วนการเล่นเพื่อหารายได้นั้นนะครับ ยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับ เพื่อนๆว่าสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจตัวเกมนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารของเกมได้เพิ่มเติมไม่ว่าจะทาง Twitter Telegram Discord และก็ทาง YouTube ของเกมครับ และวิดีโอนี้เป็นวิดีโอรีวิวภาพรวมตัวเกมเท่านั้นครับ ไม่ได้ชักชวนหรือว่าสนับสนุนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆก่อนการลงทุน และต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสำหรับการรับชมครับ See you bro สวัสดีครับ ชุบชับ